สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พูดเร็วไปหน่อยอ่าสำหรับวันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการทำ Key Skin Rainmeter แบบพวกเนี้ย นี่เต็มหน้าจออะไรเนี่ยอ่ะ โดยเริ่มจาก เมื่อเรามีโปรแกรมนี้โปรแกรม Rainmeter แล้วนะครับ โดยที่เรายังไม่รู้ว่าจะเอา skin อะไรดีครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการติดวิธีการ Key Skin Rainmeter ครับเลย หาก่อน อ่านี่ โอเค เมื่อเรา เมื่อเราได้ที่ต้องการแล้ว เราจะต้องการ Key Skin Rainmeter ครับ เราได้เข้าไปที่นี่ เข้าไปที่ตัว Manage Rainmeter และหานี่ key rm rm skin เออ package ครับ เข้าไปเลย เนี่ย to left blue ต้องนึกถึงคนแรกก็ยามิเอ <laughs> โอเค เปลี่ยนชื่อเขียนชื่อชื่ออะไรก็ได้ตามใจจะชื่อตัวเองก็ได้ เราไม่จำกัดแล้วยังไงเดี๋ยวเราก็ลบทิ้งอยู่ดีเว้ย อูเทอร์อูเทอร์เนี่ยต้องเขียนต้องอะไรก็ได้เขียนหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งอะไรช่างมัน ต่อไปครับ ตรงนี้สำคัญครับ add skin add folder is skin อืม มีหายานี่ add add custom folder โดยหาที่ว่าเราไว้ไหน นี่ครับ คอนจิกิโนยามิอ่าเลือกไปเลยแล้วก็ add next กด next ต่อไป ต่อมาจะเห็นหน้านี้ครับ เรา ของข้างบนนี้ไม่ต้องไปสนครับ เรานี่สนพวกนี้ข้างล่างนี่ครับ load skin load skin แล้วก็เลือกนี่ครับ จะต้องเป็นไฟล์นี้ครับ dot ini ยามิจัง เวอร์ชัน Windows version เจ็ด เจ็ด ครับ อ่ะ โอเค เสร็จแล้ว จะได้หน้า จะได้ตัวเอาเฮ้ยเฮ้ย จะได้ตัวนี้มานี่ครับ เป็นเลเป็นตัวติดตั้งของ Rainmeter ครับ เราก็กด double click แล้วก็ install เลยครับ โอเค เราจะได้หน้านี้มาครับ ครับวิธีการง่ายๆแสนง่ายนะครับ เรียนรู้สักแป๊บเดียวก็ได้เอง โอเคครับ see you again later bye ครับ